อำเภอแม่แจ่ม ยินดีต้อนรับนายธนคมจงจิระ อธิบดีกรมการปกครอง เที่ยวบ่อน้ำแร่ ล่องแพน้ำแจ่ม พักแรมน้ำตก ผ้าตีนจกยอดน้ำมือ อำเภอแม่แจ่ม ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่ประมาณ1,700,000 ไร่ พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติประมาณ 1.3 ล้านไร่ พื้นที่อุทยานแห่งชาติ 317,773 ไร่ พื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์และหนังสือรับรองการทำประโยชน์ประมาณ 23,815 ไร่ ลักษณะภูมิประเทศ สภาพพื้นที่โดยส่วนใหญ่ประมาณ70% เป็นภูเขาสูงชัน และเป็นที่ราบเชิงเขาประมาณ20% พื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำประมาณ10% ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ และมีแม่น้ำแม่แจ่มเป็นแม่น้ำสายหลัก อาณาเขตติดต่อ ด้านทิศเหนือติดต่อกับอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ ด้านทิศตะวันตก ติดต่อกับอำเภอขุนยวม อำเภอแม่ลาน้อย อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ด้านทิศตะวันออก ติดต่อกับอำเภอสะเมิง อำเภอแม่วาง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ด้านทิศใต้ ติดต่อกับอำเภอจอมทอง และอำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ ด้านการปกครอง ประชากรในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มณวันที่ 1 พฤษภาคม 2565 รวมทั้งสิ้น 60,153 คน แยกเป็นชาย 30,473 คน หญิง 29,680 คน จำนวนครัวเรือนทั้งหมด 20,116 ครัวเรือน โดยประชากรในพื้นที่ประกอบด้วย 4 ชนเผ่า ได้แก่ ชนพื้นเมือง ชนเผ่ากะเหรี่ยง หรือปะปะกยอ ชนเผ่าลัวะ และชนเผ่าม้งอำเภอแม่แจ่ม แบ่งการปกครองออกเป็น 7 ตำบล 104 หมู่บ้าน มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 8 แห่งประกอบด้วย เทศบาลตำบล 2 แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล 6 แห่ง อาชีพเกษตรกร 12,543 ราย 10,172 ครัวเรือน เนื้อที่ 217,955 ไร่ โดยพืชที่ปลูกมากที่สุด คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ด้านศาสนา วัฒนธรรมและประเพณี ประชาชนชาวอำเภอแม่แจ่ม ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธประมาณ 46.36% ศาสนาอื่นๆ ประมาณ 53.63% สถานที่ท่องเที่ยวและโอท็อป หมู่บ้านทอผ้าตีนจก น้ำตกแม่ปาน น้ำตกห้วยทรายเหลือง แม่น้ำออกฮู นาขั้นบันไดป่าปงเปียง น้ำพุร้อนเทพนม พระเจ้าแสนตอง พระเจ้าตนหลวง ภาพจิตรกรรมฝาผนังวัดป่าแดด ปัญหาสำคัญในพื้นที่อำเภอแม่แจ่ม 1. ปัญหาโครงสร้างพื้นฐาน ได้แก่ ปัญหาเส้นทางคมนาคมยากลำบาก และปัญหาการไม่มีไฟฟ้าใช้ในหลายหมู่บ้าน ซึ่งหมู่บ้านที่ไม่มีไฟฟ้าใช้จำนวน 8 หมู่บ้าน และ 13 หย่อมบ้าน 2. ปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่า และไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน 3. ปัญหาหมอกควันและไฟป่า โดยส่วนใหญ่สาเหตุจากการเผาป่าเพื่อหาของป่า การเผาป่าเพื่อเตรียมพื้นที่ทำการเกษตร เช่น การปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปลูกกะหล่ำปีเป็นต้น 4. ปัญหาหนี้สินในครัวเรือน หนี้สินเกษตรกรในภาพรวมของอำเภอแม่แจ่มจำนวน 1,700 ล้านบาท 5. ปัญหายาเสพติด ยาเสพติดที่แพร่ระบาดในพื้นที่อำเภอแม่แจ่ม ส่วนใหญ่คือยาบ้า อันดับ 2 คือฝิ่น 6. ปัญหาสารเคมีตกค้างทางการเกษตร ผลการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปีงบประมาณ 2565 สถานการณ์โรคโควิด-19 อำเภอแม่แจ่ม ห่วงวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2565 ผู้ติดเชื้อสะสมในพื้นที่จำนวน 9,038 ราย รักษาหายสะสมจำนวน 8,715 ราย เสียชีวิตสะสมจำนวน 4 ราย หมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด-19 67 หมู่บ้าน ร้อยละ 64.42 การบริหารจัดการวัคซีนเป้าหมายทั้งหมด 47,921 คน ฉีดแล้วเข็ม 1 2 จำนวน 39,416 คน คิดเป็นร้อยละ 82.25 เป้าหมายวัคซีนเข็มกระตุ้น 34,393 คน ฉีดแล้ว 10,253 คน คิดเป็นร้อยละ 29.81 คงค้างฉีด 24,140 คน การป้องกันและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อำเภอแม่แจ่ม ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และดำเนินการประชุมเป็นประจำทุกเดือน ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น เข็ม 3 และเข็ม 4 โดยจัดแคมเปญถกแขนเสื้อเตื้อที่ 3 ฉีดเข็ม 3 4 เพื่อแม่แจ่มปลอดภัยจากภัยโควิด-19 ตั้งศูนย์รับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด-19 อำเภอแม่แจ่ม เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยติดเชื้อ และกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงในพื้นที่ จัดแคมเปญเปิด Walk-in ฉีดวัคซีนโมเดอร์นาร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์ศรีพัฒน์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีผู้เข้ารับบริการจำนวน 375 คน กำหนดแผนการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ การขับเคลื่อนการดำเนินงาน ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการสำรวจปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในหมู่บ้านเป็นรายครัวเรือนของอำเภอแม่แจ่ม ครัวเรือนใน TP Map จำนวนครัวเรือนเป้าหมาย 2,271 ครัวเรือน ลักษณะปัญหามีดังนี้ ด้านสุขภาพ 263 ราย ด้านความเป็นอยู่ 136 ราย ด้านการศึกษา 1,783 ราย ด้านรายได้ 384 ราย และด้านการเข้าถึงบริการรัฐจำนวน 1 ราย ไทย QM จำนวนครัวเรือนทั้งหมด 20,075 ครัวเรือน จำนวนครัวเรือนที่สำรวจแล้ว 10,924 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 54.42 ลักษณะปัญหามีดังนี้ ด้านบ้านที่อยู่อาศัย 8,826 ราย ด้านน้ำดื่มน้ำใช้ 5,415 ราย ด้านการศึกษา 4,451 ราย ด้านรายได้อาชีพ 8,251 ราย ด้านความปลอดภัย 2,409 ราย ด้านเปราะบาง 1,532 ราย แก้ไขได้ด้วยตนเอง 7,911 ราย ความก้าวหน้าการดำเนินงานอำเภอแม่แจ่มดำเนินการจัดประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการ ปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัย อย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอแม่แจ่ม และร่วมกับกิ่งกาชาดอำเภอแม่แจ่ม และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการติดตาม ตรวจเยี่ยม ครัวเรือนกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ โดยการมอบถุงยางชีพ การขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการเศรษฐกิจชุมชน รายละเอียดข้อมูลทางบัญชีโครงการเศรษฐกิจชุมชนอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 6 แห่ง เงินที่ได้รับการจัดสรรปี 2544 รวมทั้งสิ้น 8,500,000 บาท เงินคงเหลือในบัญชี 4,765,653 บาท ที่ทำการปกครองอำเภอแม่แจ่มไม่มีบัญชีคงค้าง การแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน สถิติการเกิดจุดความร้อนในพื้นที่ปี 2565 เปรียบเทียบกับปี 2564 ลดลง 38% สรุปผลการดำเนินการประจำปีงบประมาณ 2565 1. การบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคีเครือข่าย 2. การประชุมเตรียมความพร้อม รับมือหมอกควันไฟป่าร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ 3. กลไกชุดปฏิบัติการประจำตำบลในการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าในพื้นที่ 4. การจัดทำแผนบริหารจัดการเชื้อเพลิง พื้นที่ที่มีการขอบริหารจัดการเชื้อเพลิงจำนวนทั้งสิ้น 225,268 ไร่ 5. การลาดตระเวนหอดูไฟ และจุดเฝ้าระวังดับไฟป่าในพื้นที่ โครงการสำคัญของกรมการปกครองประจำปีงบประมาณ 2565 10 Flagship to DOPA on Smart 2022 ส่วนที่ 1 eDOPA Heart การส่งเสริมสถาบันหลักของชาติเพื่อความยั่งยืน โครงการจิตอาสาพระราชทานอำเภอแม่แจ่ม มีจิตอาสาพระราชทานจำนวนทั้งสิ้น 5,392 คน การดำเนินการจัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ประจำปีงบประมาณ 2565 จำนวน 8 ครั้ง เฉลี่ยเดือนละ 1 ครั้ง การขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล พื้นที่ดำเนินงานอำเภอแม่แจ่ม พื้นที่การเรียนรู้ชุมชนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต CLM ระดับตำบลจำนวน 7 ตำบล พื้นที่ครัวเรือนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต HLM ระดับครัวเรือนจำนวน 558 ครัวเรือน ศูนย์เรียนรู้โครงการตามแนวพระราชดำริอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ ณ โรงพยาบาลเทพรัตน์เวชชานุกูลเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา การป้องกันเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ รณรงค์การส่งเสริมการใส่ผ้าไทย โครงการส่งเสริมวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตย ดำเนินกิจกรรม 8 ครั้ง จำนวน 104 หมู่บ้าน จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม 295 คน ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ อำเภอดำรงธรรม เรื่องร้องเรียนในระบบทั้งหมด 94 เรื่อง แล้วเสร็จ 92 เรื่อง อยู่ระหว่างดำเนินการ 2 เรื่อง อำเภอวิถีใหม่ อำเภอแม่แจ่ม ดำเนินการขับเคลื่อนการพัฒนาและยกระดับมาตรฐาน การให้บริการประชาชนของหน่วยงาน สู่การเป็นกรมการปกครองวิถีใหม่อย่างต่อเนื่อง สัญชาติและสถานะบุคคล ยื่นขอสถานะจำนวน 7 ราย แล้วเสร็จ 3 ราย อยู่ระหว่างดำเนินการ 4 ราย เด็กโตจีจำนวน 341 ราย กำหนดเลขประจำตัว 13 หลัก 2 ราย ขาดคุณสมบัติ 109 ราย อยู่ระหว่างดำเนินการ 230 ราย ส่วนที่ 3 EDOPA Sustainability การสร้างความเข้มแข็งระดับหมู่บ้าน ตำบล และอำเภอ เพื่อความยั่งยืน โครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น อำเภอแม่แจ่ม ดำเนินการขับเคลื่อนการส่งเสริมให้หมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทาง แผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง อย่างต่อเนื่อง และมอบรางวัลแก่หมู่บ้าน และตำบลที่ชนะการประกวด การประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ITA รายละเอียดประเมิน ITA อำเภอแม่แจ่ม แบ่งออกเป็น 3 ด้านดังนี้ 1. ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในจำนวนทั้งสิ้น 378 คน 2. ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกจำนวนทั้งสิ้น 400 คน 3. เว็บไซต์ของอำเภอ โดยอำเภอแม่แจ่ม ได้ดำเนินการเปิดเผยข้อมูลผ่าน Facebook ที่ว่าการอำเภอแม่แจ่ม และเครือข่ายสังคมออนไลน์ของส่วนราชการอำเภอแม่แจ่ม ขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการประเมินการรับรู้ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายใน และการประเมินการรับรู้ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอก อำเภอคุณธรรมดำเนินการประกาศเจตนารมณ์และประชาสัมพันธ์เชิญชวนชุมชน องค์กร และอำเภอประเมินตนเอง ตามเกณฑ์การประเมินคุณธรรม 3 ระดับ และจัดประชุมการสร้างการรับรู้ความเข้าใจในการส่งเสริมคุณธรรมในพื้นที่ รวมทั้งมีการมอบเกียรติบัตรให้กับชุมชน และองค์กรคุณธรรม เพื่อให้สอดคล้องกับการขับเคลื่อนอำเภอคุณธรรมต้นแบบ อำเภอมั่นคง ปลอดภัย สรุปผลการดำเนินการดังนี้ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ดำเนินการจับกุมยาเสพติดร่วมกับฝ่ายทหารตำรวจจำนวน 12 คดี เข้าทำลายไร่ฝิ่นจำนวน 1 แปลง พื้นที่ 0.5 ไร่ นำผู้เสพยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาโดยระบบสมัครใจ ณ โรงพยาบาลเทพรัตน์เวชชานุกูล จำนวน 8 ราย การขับเคลื่อนการจัดระเบียบสังคม ออกปฏิบัติการจัดระเบียบสังคม พื้นที่เสี่ยง ตั้งด่าน ตรวจค้นพื้นที่เสี่ยงจำนวน 24 ครั้ง การขับเคลื่อนการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ ออกปฏิบัติการขับเคลื่อนการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จำนวน 8 ครั้ง ส่วนที่ 4 eDOPA Digitalization การพัฒนาองค์กรสู่ความยั่งยืน บนพื้นฐานการทำงานแบบดิจิทัล DOPA All Smart อำเภอแม่แจ่ม ขับเคลื่อนการบริหารงบประมาณตามแนวทาง eDOPA Smart Budgeting